สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Stranded Deep ครับ โอ้โห เดี๋ยวหิวน้ำ ดื่มน้ำก่อน นี่ในน้ำอ้าว นี่หรือเปล่า ดื่มได้นะ ดื่มได้ครับ เอาดิ ผิดไม่ใช่อ้วก เวรกรรมถังนี้โอ้ผิดถังนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ ดื่มน้ำทะเลไปครับ พอดีมันมี2ถังแล้วมันเนียนครับไอ้ถังนี้มันเนียน ยิสซอส เกือบตาย <laughs> โอเคครับ part นี้ก็เหมือนเดิมครับ เราจะไปหาของครับผม นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องทำเรือก่อนดีกว่านะครับ รู้สึกไม่ไหวนะครับทำบั๊กไปนี่ชีวิตเปลี่ยนนะครับ ดูเนี่ยครับ <laughs> เหลือขีดเดียวแล้ว คือใกล้เดี้ยงเต็มแก่แล้วครับเนี่ย อีกนิดเดียวก็ตายแล้วนะครับ แขวนก่อน หยิบมา นี่ก็มาแขวน ก็ห้อยไม่ใช่ โอ้ย ทิ้งไปก่อน ลำบากอันนี้ แค่เปลี่ยนถังยังลำบาก โอเค ไฟแช็กอยู่ไหน ไฟฉายทิ้งไว้งี้ ไฟฉายไม่ต้องเอาไปก็ได้นะ ผมว่า ไม้แพลงตั้งไว้นี่ สังกะสีตั้งไว้งี้ เรือใบนะครับ โอเคตั้งไว้ ส่วนนี้วิลลี่เพื่อนรักครับ วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค <laughs> แล้วก็ ถังเรามีอยู่2ถังนะครับ ถังเหลือเยอะ นะ แป๊บหนึ่งแล้วไฟแช็กหายไปไหนแล้ว ไฟแช็กครับ ไฟแช็กเอ้ยเดี๋ยว เครื่องยนต์เราครบยังวะ ถ้าเกิดครบแล้วก็สร้างเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ มันอยู่โซนไหนแล้วเนี่ย นี่ ขาด เครื่องยนต์ มันคือเครื่องอะไรสักอย่างนี่นะครับ ขาดชิ้นเดียวครับ ผมว่าเราไปหา อ๋อ ไอ้นั่นไง ไอ้ถังอ่ะ ที่มันเป็นคล้ายๆกับแท้งน้ำอะครับ ขาดอันนั้นแหละครับ ชิ้นเดียว โอเค ไปหาเลยแล้วกันครับ เราจะได้เรือเครื่องนะครับ แป๊บเดียวเอง เนาะ จุดไฟก่อนนะครับ อ๋อลืมโทษทีลืมใส่ฟืน ฟืนหมดแล้วโทษ ใส่ไปยัดไปยัดไป ยัดไปเยอะๆเลย ก็จุด จงลุกโชน จงติด ติด รอแป๊บนะครับมันติดนานๆมันเล่นตัวไฟนี้ กว่าจะติด ทิ้งไว้แล้วอันนี้อะไรขึ้นเตือนตลอดเลย นาฬิกาบอกว่าเลือดเองเหลือน้อยประมาณนี้เหรอ งั้นเราต้องดื่มน้ำแล้วก็กินอาหารเอาให้เต็มหลอดก่อนนะครับ การจะเพิ่มเลือดเนี่ยก็คือต้องหาของแล้วก็กินให้เต็มหลอดไปเลยนะครับ ทั้งหลอดน้ำแล้วก็หลอดอาหาร น้ำเนี่ยกินอันนี้ไปก่อนละกันน้ำมะพร้าว ส่วนอาหารก็ มะพร้าวนี่แหละ <laughs> โอเค ทิ้งไป นี่ทิ้งไว้นี่ ทุบ ทุบ หมูตัวนี้นะครับเอ้ยหมูมันคงไม่เน่าใช่ป่ะ drink โอเค หลอดน้ำเต็มแล้วต่อไปก็หลอดอาหาร ทุบอันนี้เลย เก็บเก็บเก็บ กินทั้งเปลือกเลยครับ อร่อยครับอร่อย <laughs> ฟันลอยแหลมาแล้ว เอาอีกเอาอีกยังไม่หนำใจโอ้โหเฮ้ย <laughs> ถึงกับปลิวเลย ครัววะนะครับครัวว่า ครัววะ ถึงกับปลิวเลยครับ วิลลี่ถึงกับล่วงเลย ชนเด้งที เต็มหลอดแล้วครับที่เหลือก็รอเวลาเท่านั้นรอให้มัน เพิ่มมาทีละนิดทีละนิดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมต้องตักน้ำก่อนนะครับเอาไปเติมไอ้นู่นก่อนรู้สึกว่า2วันแล้ว ตักไปสักหยดก็พอแล้ว เดี๋ยวตักมากเดี๋ยว <laughs> เสียของ นี่โอ้โหโตแล้วครับ โตแล้วออกผลแล้วด้วย คือว่าวะ ก็เติมน้ำ ให้ดินมันชุ่ม อ๋อหยดเดียวนี่เติมได้เต็มหลอดเลยครับ โอเคเข้าใจแล้วดีครับดีดีจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำมากนะครับ เพราะว่าน้ำหนึ่งถังเนี่ยจะมีอยู่5หยดนะครับ อยู่5หยดแล้วก็ เราเติมแค่หยดเดียวก็ได้เต็มหลอดแล้วนะครับก็คืออยู่ได้ประมาณ 2-3 วันนะครับ ดีครับดี โอเค รอครับรอ ให้มันออกผลไปเรื่อยๆเราจะเลี้ยงไอ้2ต้นนี้เอาไว้นะครับ ส่วนต้นที่เหลือเนี่ยกินให้หมด เก็บเอาไว้ดีกว่าเผื่อไว้ครับ เผื่อไว้ เผื่อว่ามันหมดโลก เดี๋ยวเราจะเล่นให้มันตันก่อนนะผมก็คือเล่นเล่นจนถึงช่วงหนึ่งเนี่ยก็คือช่วงที่เราสามารถสร้างบ้านสร้างน้ำสร้างอาหารสร้างของอะไรครบหมดแล้วเนี่ยนะครับเราก็ค่อยมาทำการเกษตรนะครับ โอเคไปหาเรือกันเลือดยังไม่เพิ่มเลยเนี่ย ลำบากใจไม่อยากออกจากบ้านไกลนะครับกลัวว่าจะตาย <laughs> กลัวโดนฉลามกัดอะไรเงี้ย ตายขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องสิครับเอ้ยยังไม่ได้ save ก่อน ซึ่งเรือสองลำนู้นผมว่า ค้นยังวะยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่าลำนี้ค้นแล้วแน่นอนครับลำนู้นก็อาจจะค้นแล้วแต่ลำนู้นน่ะดิ ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กัน ต้องระวังฉลามแล้วก็ไอปลาไอแม่นด้วยครับแม่น <laughs> ไอตัวแม่นนี่มันตัวดีเลย บอกเลยครับกัดเจ็บ เจ็บมาก ก็คือทิ่มทีนี่ติดแผลยาวนานเฮ้ยยาง ตัดแต่ไม่ได้เอาไปนี่ว่า โอเคมาเช็คดูซิ เช็คหมดแล้วเฮ้ย อ๋ออันนี้รู้สึกว่าลืมเอาไปครับ ต่อไปก็ มีตรงไหนไหมเข้าได้ไหมข้างล่าง เข้าไม่ได้ครับ ไม้แพลงนี่ที่ผมทิ้งเอาไว้ ข้างบนก็เช็คไปแล้วไปฝั่งนู้นต่อครับ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้น่าจะเช็คแล้วเนาะบรีบรี แต่ว่านะครับยาวิตามินซีนี่หายากจริงๆเลย โอ้โห อย่างกับเรือโจรสลัด อ๋อตรงนี้มีถังด้วย นี่ครับถังลอยอยู่แล้วก็ด้านล่างอีกด้วยนะครับ ถังเรือลำนี้เยอะอุ้ย ต้องพยายามอย่าให้จมน้ำนะครับ ถ้าเกิดจมน้ำนี่ <laughs> เลือดก็ลดนะครับพอเลือดลดก็ซวยสิครับ ขึ้นก่อน โอ้ยลุงนี้นะเอาเรือยางมาก่อน เลือดยังไม่เพิ่มเลยอ่ะ สงสัยต้องกินเนื้อครับ กินเนื้อปลาเดี๋ยวค่อยก่อนครับขอเช็คลำนู้นก่อน เช็คลำนู้นเสร็จก็โอเคกลับบ้านไปย่างปลากินกัน ลืมเอาหอกมาด้วยหอกจิ้มปลา เสียงอะไร อะไรเนี่ยเรือ8บิตอีกแล้วครับ ผมว่าลำนี้รู้สึก มันมี2ลำเลยครับเหมือนจะยังไม่ค้นด้วย คิดว่านะ ยังไม่ค้นครับนี่ตู้ยังไม่ได้เปิดเลย มีอะไรที่นอกจากไฟฉายเข็มทิศบ้างไหม <laughs> อะไรวะ ไฟฉาย กูเจอ4ชิ้นแล้วเนี่ยอย่างอื่นมั้งเหอะนะ โอ้ อะไรวะเนี่ยใบพัดขอเครื่องยนต์เนี่ยอันเดียวอันเดียว อันเดียวครับ จะได้แล้ว ไม่เป็นไรครับตรงนู้นยังมีอีกลำหนึ่ง ตรงนู้นคือลำแห่งความหวัง ตรงนี้ขอค้นก่อนลำ ไฟฉายกูทำบุญด้วยอะไรเนี่ยชาติก่อนทำบุญด้วยไฟฉายเหรอชาตินี้เลยได้แต่ไฟฉายครับ <laughs> โอ้โหน่าแค้นใจ เฮ้ยเกมมันกลั่นแกล้งหรือเปล่าวะเนี่ย อะไรวะ ได้แต่ไฟฉายครับ ไม่เห็นใจเลย คือได้ไฟฉายอีกก็ สวยแล้ว โอเคว่ายขึ้นไปก่อน โอ้โห โอ้ยทำไมมันซวยอย่างนี้ ไฟฉายกับไฟฉายอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้ยมันน่าโยนทิ้ง น่าโยนทิ้งยิ่งนัก แต่ว่าต้องเก็บไว้ครับ เก็บเอาไว้ดูเล่นนะครับดูเล่น เอาละต่อไปก็เรือลำนี้ครับผม เรือแห่งความหวัง หวังว่าจะเจอเครื่องยนต์ โอ้โหกล่องที่ไม่มีอะไรนี้น่าแค้นใจกว่า ปึ๊บโอ้ย โอ้ยโอเคดำใหม่ เราไม่ขาวนะก็เลยต้องดำ ใหม่ มุกส้นตึกอะไรเนี่ย อู้ขึ้นก่อนขึ้นก่อน แล้วก็ผมไปอ่านคอมเมนต์เจอมานะครับมีคนบอกว่าพี่เอฟมันเคยมีตีนกบแล้วก็ หน้ากากดำน้ำอ่ะ มันมีครับผมแต่ว่าในเวอร์ชันใหม่เนี่ย ผมยังไม่เคยเจอเลยนะในเวอร์ชันอัปเดตเนี่ยนะครับยังไม่เคยเจอเลยสักครั้งนึงเลยนะครับ เพราะงั้นก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเอาออกไปแล้วหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้ย เปิดไฟฉายครับรู้สึกเริ่มมืด เพราะว่าฝนตกครับแล้วก็ท้องฟ้ามืดครึ้ม มันเลยทำให้มืดโอ้ เล่นงี้เลยเหรอ มันเล่นปิดทางเลยครับ อุ๊บอุ๊บ โอ้ย โอ้ยยังไม่ไอถ้าเกิดไอนี่ต้องหายามากินแล้วครับวิตามินซี เข้าทางนั้นนี้ได้ปะเข้าได้ครับเรามีสองทางให้เข้าเนี่ยเรือลำนี้เนี่ย เฮ้ออุ๊บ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 โอ้ยเกลียดละลอกคลื่นจริงๆมันตีกันน้ำขึ้นมาเลยถึงคอเลย ทางนี้หนักกว่าอีกเอ้ยแต่ยังค้นได้เข็มทิศอีกแล้วครับไฟฉายไฟฉายอีกแล้ว เลิกแกล้งกูเถอะ นะ อะไรวะ4 ชิ้นแล้วเนี่ย ไฟฉายกับเข็มทิศ เวอร์ชันอัปเดตมันมีแต่ไฟฉายหรือไงวะเนี่ยไปโพสต์ถามคนสร้างเกมหน่อยดีไหม บอกมีแต่ไฟฉายหรือไงวะ เนี่ยเข้าไม่ได้อะมันติด ตรงนี้มันส่วนสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เอง โอ้เอาไม่ได้ครับข้างในก็เห็นตัวด้วย โอ้ โอ้เกือบตายว่ายกลับเกาะก่อน ไม่ไหวเลยครับเครียดแค้นกับไฟฉาย แค้นเหลือเกินฉันแค้นเหลือเกิน ถ้าเกิดผมตายเนี่ยจะกลายเป็นผีไฟฉายไหมเนี่ย <laughs> แค้นจริงๆไอ้คนสร้างเกมมัน drop แต่ไฟฉายหรือไง ต้องขอขอบคุณนะครับที่เขายังห่วงว่ากลางคืนเราจะทำอย่างไร นะครับเขาเลยส่งไฟฉายมาให้นะครับเยอะแยะเลย ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกๆคน ทุกๆทีมงานสำหรับทีมงานการสร้างเกมนะครับ ที่ส่งไฟฉายมาให้พวกเราได้สัมผัสกันเอาไฟฉายมาฝาก 2 3 4 5 6 ไฟฉายเอาเข็มทิศแถมอีกหนึ่งไป อันนี้ด้วย duct tape อันนี้จำเป็นครับแต่ไฟฉายนี่ดิ คือรู้สึกเวอร์ชันใหม่ ไม่อยากจะเจอขวานหรือว่าค้อนเลยแฮะ เจอแต่ machete ครับ มันแปลกหรือเปล่า มันแปลกๆนะครับ แต่ก็ช่างเถอะ บอกว่าคงอย่างนั้นแหละ เอาเป็นว่าเรา กินเนื้อหมูดีกว่านะครับ เนี่ยครับมีน้องคนหนึ่งครับผมอ่านเมนแล้วขำเลยครับคิดเหมือนผมไหมครับว่ามันเหมือนกับหั่นไข่ตัวเองมีน้องคนหนึ่งเอาเมนไว้นะครับผมอ่านนี่ขำไปเลยครับ ได้2 ชิ้นเอง อะไรกัน เอาไปย่าง โอเค ไฟแช็ก เอามาเช็คเช็คหน่อยสิ เช็คเช็ค โอเค ทอถูตอนนี้ต้องหาวิธีเพิ่มเลือดก่อนนะครับ มันต้องกินเนื้อครับ ถึงเลือดจะเพิ่มนะ คิดว่านะ แล่ไป หมุนไป หมุนไปนานเหลือเกิน กว่าจะติด ไปวิลลี่เราไปนั่งดูไปเฝ้าเนื้อหน่อยเดี๋ยวเนื้อไหม้ วิลลี่บอกมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย วิลลี่เฝ้าเนื้อไว้นะครัช วิลลี่กระโดดนะครับ วิลลี่ ให้วิลลี่มันเฝ้าเนื้อไว้ครับเดี๋ยวเนื้อไหม้ ตอนนี้ผมเริ่มบ้าแล้วนะครับเริ่มบ้า <laughs> เจอแต่ไฟฉาย เลยเริ่มประสาทหลอนนะครับประสาทหลอนหลอนเนี่ยเห็นเป็นไฟฉายหมดเลยครับ เห็นเนื้อก็เป็นไฟฉาย ตอนนี้ย่างเสร็จแล้วเอ้ยต้มน้ำเสร็จแล้วครับพอก่อนดับไฟ เปลือง รู้งี้ไม่น่าดับไฟแฮะน่าจะเอามาต้มต่อเลย เอามาดื่มแล้วก็ต้มต่อครับ โอเคดูต้นไม้สิออกผลยัง ออกผลยัง ยังไม่ออกผลครับต้องรอพรุ่งนี้ โอเค ไปเถอะไป เนื้อก็ย่างนานเหลือเกิน ย่างเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังไม่สุก ไปดูไหม้หมดแล้ววิลลี่เฝ้าดีหรือเปล่า ไม่ตอบเหรอ มีปัญหาเหรอ ฮะ เฮ้ยสุกแล้ว นี่2ชิ้นเลย โอเคดับไฟครับเปลือง ดับเสีย แล้วก็กิน ชิ้นเดียวก็พอครับ แล้วก็ดื่มน้ำด้วยเอาให้เต็มหลอดไปเลย4หลอด1 2 3โอเคแล้วก็นอน บอกว่าตื่นเช้ามาคงจะสดใสเลือดเพิ่มมั้งนะ สลีป นอนไป โอ้ ตื่นมาค่ำ <laughs> ตื่นมาค่ำเอ้ยนอนไวไปเหรอ 5 โมงเช้าแล้ว เนื้อเนี่ยยังแบบ ยังเต็มหลอดอยู่เลยอ่ะ ดื่มอีกสักหน่อย ไฟมอดหมดแล้ว น้ำดื่มสักนิด ก็ไปลดน้ำเพิ่มเติมครับ ดูสิลดไป1หลอด เฮ้ยรู้สึกจะโตขึ้นว่ะ เนี่ยดูดิ มันใหญ่ขึ้นนะครับ นะไปเพิ่ม อันนี้ก็เพิ่มซะก็ดื่ม เต็มหลอดหมดแล้วครับที่เหลือก็แค่รอปาฏิหาริย์ กินเนื้อไปอีก รอปาฏิหาริย์เลือดเพิ่ม โอเคทิ้งถังไว้ ตรงนี้ ถังเปล่าเอาไปแขวนแล้วก็ต้มน้ำใหม่เลยครับ ทำเป็นระบบ กดเก็บ กว่าจะเก็บได้ แล้วก็ลงไปเติม ปุ๊บ ต้องลงไปเติมอย่างเงี้ยครับ โอเค แล้วก็เพิ่มโอ้โหรุ่งเช้าแล้ว เพิ่มฟืนไปหน่อย จุ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไฟแช็ก ไฟแช็กอเนกประสงค์อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ จุดไฟครับ ต้องทำอย่างไวครับเกมนี้ ผมนึกถึงเวอร์ชันเก่าๆจริงๆเลยนะครับที่แบบเอาไฟแช็กมาจุดติดเลยแป๊บเดียว <laughs> เวอร์ชันนี้รอนานๆโอเคผมสำหรับเกม Stranded Deep นะครับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะฮะ